ก็ในคลิปนี้นะครับทุกคนนะผมก็จะมาแบบว่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าผมก็จะไปหาแบบว่าคนที่แบบว่าทำ YouTube เหมือนกันนะครับที่เกี่ยวกับช่องผมนะครับพูดง่ายๆคือว่าแบบมันถ่ายผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบผมไปอยู่ในช่องมันอะไรอย่างเงี้ยแหละเออไอที่มันกินนะทุกมันคือบูฮาวายนะทุกคน <laughs> ตกใจจริงอะจะบอกทุกคนนะครับว่าไม่ได้มีแค่นี้นะครับทุกคนนะอยากจะบอกว่ามีแบบว่าสิ่งที่แบบมหัศจรรย์ที่ทุกคนต้องอยากดูนะครับทุกคนนะเออถึงแม้ทุกคนจะไม่รู้ก็ตามนะทุกคน โทรหาบริษัทที่ครับ อ่า เอ้ยอันนี้โทรหาใครครับเนี่ย ช่อง Dag studiO ใช่ไหมครับ อ๋อ ใช่ครับ อ๋อ ก็ สั่งเอ่อรถซุปเปอร์คาร์สักสิบคันหน่อยครับ นั่นแหละ เออ ก็อืมส่งวันนี้เลยนะครับ อะไรนะครับ อ๋อ ซุปเปอร์คาร์หมดแล้วครับ นั่นไม่เอาก็ได้ครับ นั่นแหละ อืม นั่นแหละ ไม่เอาก็ได้ เออเพื่อนเชื่ออะไรกูวะ <laughs> สวัสดีครับไปช่อง Dag studiO คนรู้ไหมว่าล่าสุดใช่ไหมทุกคนนะเออก็ผ่านมาเมื่อสองวันที่แล้วทุกคนนะจะบอกว่าโรงเรียนผมทุกคนนะไม่ได้เปิดนะครับทุกคนรู้ไหมทุกคนรู้ไหมเพราะอะไรเพราะโควิดนั่นแหละทุกคนนะเออ ผมก็เลยต้องมานั่งเรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยแหละเออก็อืมก็ก็ดีนะครับทุกคนเออก็ดีแหละอืมเป็นที่อะไรวะเออนั่นแหละเออก็มาเริ่มกันเลยนะครับอ่ะอะไรก็ในวันนี้นะครับทุกคนนะเออก็เป็นคลิปแบบว่าเออใช่ นั่นแหละดูความเหมือนเดิมใช่นั่นแหละเออก็ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าเออแบบบางโรงเรียนอาจจะแบบเรียนออนไลน์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมนั่นแหละเออก็โรงเรียนผมก็เรียนนะครับทุกคนเพราะว่าอุดรนะครับทุกคนมันผู้ติดเชื้อแม่งเยอะสัตว์เลยทุกคนเออเลยเขาเลยต้องบอกว่าแบบให้เด็กมาเรียนออนไลน์อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแหละเออดีเสียสัตว์นั่นแหละไม่ดีนะครับทุกคนนะเออก็ถ้าเรียนออนไลน์ทุกคนมันเหงานะครับทุกคนนะเออถ้าผมเรียนออนไลน์นะความรู้สึกผมเองอ่ะเออเรียนคนเดียวมันเหงานะครับทุกคนนั้นสู้แบบว่าไปแบบไปเรียนแบบที่แบบจริง ๆ เดินไปเรียนจริงๆอะไรอย่างนี้มันแบบมันจะมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแหละเออเพื่อนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็สาวสวยด้วยนะครับทุกคนเออนั่นแหละสิ่งที่กูต้องการที่กูไม่อยากเรียนออนไลน์นั่นแหละก็อยากจะบอกเรื่องนึงนะครับทุกคนนะว่าคลิปนี้นะครับทุกคนนะก็เป็นคลิปที่ไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่นะครับทุกคนเนาะเพราะว่าเออผมก็นึกได้เมื่อกี้มันตอนเช้าผมก็นึกได้ผมก็เลยบอกว่าอืมถ่ายแม่งตอนกลางคืนนี่แหละมานั่นแหละเออก็ก็ในคลิปนี้นะครับทุกคนนะผมก็จะมาแบบว่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าผมก็จะไปหาแบบว่าคนที่แบบว่าทำ YouTube เหมือนกันนะครับที่เกี่ยวกับช่องผมนะครับพูดง่ายๆคือว่าแบบมันถ่ายผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบผมมาอยู่ในช่องมันอะไรอย่างเงี้ยแหละเออทุกคนคงเข้าใจนะทุกคนเออนั่นแหละอืมก็ไปดูกันเลยนะครับทุกคนนะเออไป
ทุกคนคงเข้าใจนะทุกคนเออนั่นแหละ
สามสองสามสองหนึ่งสองโอเคตอนนี้นะครับทุกคนนะเราก็เข้ามา YouTube เรียบร้อย เราก็จะไป search หานะครับทุกคนนะว่าพิมพ์ว่า Dag studiO อะไรอย่างเงี้ยแบบมันจะมีคนแบบว่าทำคลิปจะเกี่ยวกับผมไหมนะพูดง่ายๆคือว่าแม่ง feat กับผมไหมอะไรอย่างเงี้ยแหละเออ search ไปนะครับทุกคนอ่า D A G อ่าโผล่แล้วทุกคนเออดูดิโอ้โหแบบแค่แบบพิมพ์แค่สามตัวอะไรอย่างเงี้ยแม่งโผล่แล้วทุกคนดูดิเออคลิกไปเลยนะครับทุกคนอ่าเข้ามาก็จะเจอคนที่หน้าตาหล่อๆนะครับทุกคนนะเออนั่นแหละเออก็เออใครไปไปได้ก็กูเองนี่แหละเออก็มีอะไรบ้างอ่ะโผล่แรกก็จะเป็นแบบว่าอ่าอาบน้ำให้ยายนะครับอ่ามันอาบน้ำให้ยายได้ไงวะอาบน้ำให้สุนัขนะครับอ่านั่นแหละเออก็นี่ ก็คลิปล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยแหละเออคลิปสองก็อ่าทำส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเออแม่งกูเพิ่งรู้ว่ากูทำส้มตำเหี้ยขนาดนี้ก็วันนี้แหละเออนั่นแหละไอคลิปเนี้ยอันนี้ก็เป็นคลิปแจ้งเกิดอีกคลิปหนึ่งนะครับทุกคนอ่าดูคอสเพย์อะไรอย่างเงี้ยอืม อี พี สามอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี อี พี ใหม่นะครับทุกคนนะเออก็ติดตามด้วยนะทุกคนนะถ้าทุกคนอยากว่าอยากดูอะไรก็ต้องกระทืบไลค์คลิปนี้ถึงร้อยไลค์อะไรอย่างนั้นแหละเออเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงไปนะครับว่ะเผื่อแบบว่ามันจะเจอแบบว่าคนที่ทำคลิปเกี่ยวกับผมอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะมีแหละเออใช่ไหม ใช่ไหมนั่นแหละมันน่าจะมีนะเอออืมกูขอให้มันมีหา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 มันซิมี่บลามันซิมี่บลาเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอ็ม เค แกล้งคนแกล้ง Dag studiO กินน้ำยาบนปาก เจ็ด เค แต่นี่ผมเคยดูแล้วนะทุกคนนะเออแต่ว่าดูอีกหน่อยเพราะว่าไม่ได้ดูนานแล้วอะไรอย่างงี้เออเป็นเพื่อนผมเองอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากกดติดตามให้เพื่อนผมนะทุกคนให้มันถึงพัน sub อะไรอย่างนั้นแหละเออนั่นแหละอืมคือบอกก่อนว่าเพื่อนคนนี้นะครับทุกคนนะแม่งแบบถ่ายคลิปกับผมมาหลายปีแล้วนะทุกคนนะถ้าทุกคนย้อนกลับไปคลิปเก่าๆทุกคนจะเห็นเองทุกคนนั่นแหละเออเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย
วันนี้ครับผมนะ เรามีแผนที่จะแกล้งไอ้ออม
แกล้งกู
ชื่อแดกได้เหรอ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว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 ทำไมมึงตัดหน้ากูหน้าแบบนั้นแล้วดูหน้ากูดิ ไอ้ชิบหายแม่งหน้าเหมือนตอนนี้เออเอาหน้าแบบนี้สิเออเข้าใจไหมกลับไปตัดใหม่นะเออเหี้ยไม่มีแฟนแน่ๆเลยเหี้ยแม่งหน้าอย่างเนี้ยนั่นแหละเออมาดูต่อ นี่โทโคเท่ทุกคน
พัมพาระดำพัมพา พัมพัมพามืดไอ้เหี้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับผม เอ็ม เค ซี จี สี่หนึ่งศูนย์นั่นเองนะครับ
เย็ดเคสี่หนึ่งศูนย์ด้วย
วันนี้ครับผมนะเรามีแผนที่จะแกล้งไอ้ออม แกล้งไอ้ออมใช่ไหม โดยการเราจะทำเป็นแบบว่ารู้ไหมอะไร
อะไรอ่ะ
กูจะเอาน้ำยาบ้วนปากแดกเข้าไปเลย
โอ้ยเหี้ย
ตายแน่
เอาจริงๆนะทุกคนอันคลิปนี้ผมผมไม่ได้แบบ acting นะครับทุกคนนะแบบว่าอยู่ดีทุกคนนะหลังเลิกเรียนอ่ะมันเตรียมการไว้ตั้งแต่ล่วงหน้าแล้วทุกคนดูดิแบบแม่งแบบมันเตรียมมาอย่างนี้แล้วทีเนี้ยถือกล้องมาตอนหลังเลิกเรียนอ่ะแล้วมันก็โผล่มามันก็ถ่ายผมเลยอะไรเงี้ยกูไม่ได้เตรียมตัวเลยเว้ยนั่นแหละเออหน้ากากกูแบบนั้นแหละทุกคนหน้าตากูแบบนั้นจริงๆอ่ะเออนั่นแหละเดี๋ยวผมจะรีไปตรงที่มันแบบว่าเออมาแกล้งผมอะไรอย่างเงี้ยเลยนะมันอยู่แบบตอนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเออฉลาด <laughs> ให้ทุกคนดูให้จบไปเดคือแบบว่ามันเอาไอ้น้ำบูฮาวายทุกคนนะมาใส่แทนน้ำยาบ้วนปากอ่ะเออ
ออมอยู่ไหน
ได้เวลาแกล้งมันแล้วโอ้โหเรียกว่ามันด้วย
สวัสดีครับ ออม ออม
<laughs>
มึงว่าปากกูเหม็นไหม
แมนเดียเยี่ยมโคตรเหม็นเลยเยี่ยมแม่งหลอกกู
ไอ้หน่อย
แต่แต่จริงทำไม่ได้ทุกคนโควิดแต่ว่าห้องโรงเรียนผมมันมันมีคนติดนะทุกคนเออก็มันไม่เป็นไร
มานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่ก่อนมานี่ก่อนอ๋อกูมีตัวช่วย เป็นเฮียอะไร
ไอ้เหี้ยแล้วทรงผมทุกคนนะทรงผมผมโคตรเฟี้ยวทุกคนทรงอะไรไม่รู้อะผมผมตอนนั้นผมตัดทรงรองทรงสูงแล้วสักอย่างทุกคนนะแบบอืมมันไม่ค่อยเข้ากับหน้าผมอะเออแบบทรงอย่างเนี้ยมันเป็นแบบรองทรงต่ำอะไรนี่มันจะรู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากับเบ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยแหละเออเนี่ยทุกคนไอ้ที่มันกินนะทุกคนมันคือบูฮาวายนะทุกคน
ไอ้เชี่ยแดกได้เหรอ
ตกใจจริงอะ
อีกรอบหนึ่ง
เชี่ย โคตรชอบอ่ะทุกคนเออแบบแม่งตอนแรกกูเชื่อนะเว้ยทุกคนแต่ว่าแบบพอมันกินรอบสองไงกูแบบกูโดนแกล้งมาบ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเป็นยูทูบเบอร์มาสามปีแล้วก็รู้อะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบอืมผมก็รู้ตอนที่มันกินรอบสองนี่แหละทุกคนเออแค่เนี้ยอืมจบละ แค่เนี้ยนั่นแหละเออก็คลิปนี้นะครับทุกคนนะก็บอกว่าเออวิวก็เยอะนะครับทุกคนนะเออสองร้อยยี่สิบหกนะครับทุกคนจะบอกว่าเออก็มันแกล้งผมใช่ไหมเดี๋ยวผมจะแกล้งมันคืนนะครับทุกคนเออแล้วก็รอติดตามคลิปในอนาคตนะเอออ่ะขอบคุณจากคลิปอ่า เอ็ม เค ซี จี นะครับอ่านั่นแหละก็ไปคลิปต่อไปกันเลยละเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอันเนาะอ่าเลื่อนลงไปอีกมาจะเจออะไรอีกวะเนี่ยอ่าเลื่อนลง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  อ่าเจออีกแล้วเจออีกแล้วนี่อันนี้ก็เพื่อนอีกคนนะครับทุกคนนะเออเพราะว่าส่วนใหญ่ทุกคนนะแบบว่าผมแบบรู้จักคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อนแบบมันก็ทำ YouTube พอดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบผมก็เลยช่วยมันอะไรอย่างเงี้ยอะไรช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นคลิปแบบว่าเออมันเป็นแบบว่าคล้ายๆกับเบื้องหลังผมบอกไม่รู้นะทุกคนนะผมแบบมันจะถ่ายกับผมในตอนที่แบบผมถ่ายคลิปอ่าอันนั้นอะถ่ายคลิปวันคริสต์มาสนะทุกคนนะเออเนี่ยเออขึ้นแล้วใช่ไหมเออนั่นแหละนี่คลิปมันนี้เลยนั่นแหละก็อยากจะบอกว่าเออวิวก็เยอะนะครับทุกคนนะโรงเรียนผมมันจัดมันคริสต์มาสแสดงอะไรเนี่ยผมก็จะแบบแสดงอะไรอย่างเงี้ยแหละเออ นี่แค่ สไตล์แบบบล็อกนะครับทุกคน
สวัสดีครับนี่ก็ช่อง ช่องอะไรวะ ช่องอะไร
ช่องไม่รู้อีกไอ้เหี้ยช่องอะไรไม่รู้อีกช่องเพื่อนไง
ในนภัสนะครับทุกคนนะเออก็วันนี้ก็เป็นคลิปที่
อ่าในนภัส
เท่าไหร่ไม่รู้นั่นแหละเออก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับอยู่กับผมนะครับหล่อนะครับที่ไม่ใช่เจ้าของห้องช่องนะครับทุกคน
พูดไปเรื่อย แต่แต่แต่ช่วงนั้นกูกูผมสั้นนะครับทุกคนแต่บอกว่าอืมกูก็มันไม่ต่างตอนนี้ใช่ไหมนั่นแหละเออมันคนละลุคกันเลยอะผมสั้นกดหนึ่งนะครับคอมเมนต์มาอ่าผมยาวกดสองนะครับว่าชอบอันไหนนะเออนั่นแหละก็คอมเมนต์มาซะ
บางคนอาจจะไม่รู้ชื่อช่องผมนะครับทุกคนอ่าอะไรก็ช่อง
มีโปรโมทด้วยเว้ย
อะไรนะแต่ประมาณสิบสี่ล้าน sub อะไรอย่างเงี้ยเออก็
อีซีก็เฮียแล้วสองพันอยู่เลย
ก็น่าจะรู้นะ
ก็คลิปนี้นะครับทุกคนนะมันก็ไม่มีอะไรเว้ยทุกคนดูดิอ่าเนี่ยผมดูไทม์ไลน์ให้นะถ้าทุกคนอยากดูนะครับทุกคนนะเออก็ติดตามช่องมันได้นะครับทุกคนนะเออเดี๋ยวอ่าช่องนายนภัสนะนั่นเดี๋ยวอ่านี่นายนภัสนะมาอันต่อไป มามันจะมีปะวะ เอ้า <laughs> เจออีกแล้วโอเคอะไรวะเนี่ยยูทูบเบอร์หลักสิบโทรหายูทูบเบอร์หลักพันฟรีสตูดิโอโอ้
ก็ดูดูไปเหอะ อย่าไปใส่ใจมันเลย แต่ถ้าใครชอบการพูดเยอะ ก็ดูสิรออะไร
อืม
เออไปดูคลิปกันเลย
อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยอุ้ยไอ้ ไอ้เหี้ยตกใจโอ้ยใครสอนเปิดช่องแบบนี้เออกูก็เปิดเหมือนกันแหละเออนั่นแหละ อย่าไปว่าเขา
สวัสดีครับผมจะดบตกโอ้ยสวัสดีครับ
อะไรนะ
สวัสดีครับผมจะดบตกโอ้ยสวัสดีครับ
โฮโจนาโตเซงตลกนะครับทุกคนอ่าเป็นช่องแบบตลกอะไรอย่างงี้แหละเออเพราะว่าผมเคยแบบติดตามน้องแล้วนะครับทุกคนนะอ่าก็น้องก็เป็น เอฟ ซี ที่ดีนะครับทุกคนนะเออก็มาแบบว่าฟีดกับผมอะไรเนี้ยแบบหลายวันแล้วทุกคนนะเออก็แบบโทรหาผมอะไรเงี้ยเออก็ดูให้จบซะ
ก็คนที่สองนะพี่ออมนะพี่ออมจาก Dag studiO
โอ้โหแบบ โกอินเตอร์แล้วน้องๆอืม
ชอบมากเลยนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะพี่ออมเขานะยอด sub ถึงประมาณ หนึ่งพัน
ปัจจุบัน สองพัน แล้วปัจจุบัน สองพัน แล้วเออเชียร์มันทำคลิปมันทำอะไรกับกูวะเนี่ย
ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะเราจะทำการโทรหาพี่ออมนะทุกคนอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นไม่เคยโทรหาคนอื่นนะทุกคนอันนี้พี่ออมอันนี้โทรหาพี่ออมครั้งแรกนะ
เป็นเหี้ยเลย
โอ้ยชีตื่นเต้นเลยขนาดนี้เนี่ย
โอ้ย อืมโทรแล้วทุกคนดูดิอืมเนี่ยโทรแล้วผมก็รับด้วยทุกคนเออผมผมก็แบบไม่ได้ทำอะไรผมผมก็รับแบบปกติ นี่
โอ้สวัสดีครับ
นี่
อุ้ยเนี่ยทุกคนจากช่องไหนครับ นั้น
ทำไมกูดูเก่งๆวะทุกคนใช่ไหมโคตรเก่งเลยดูดูหน้ากูดิทุกคนโคตรเบื่อทุกคนเออก็ผลสรุปนะครับอ่าก็คลิปนี้ก็อ่าก็โทรหาผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยคุยคุยอะไรก็ตามภาษาแบบไปรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแหละเออนั่นแหละเออก็จบคลิปอะไรประมาณนั้นแหละเออก็ไปดูเองนะทุกคนอ่ะช่องโฮโจนัทตุ๊ดแบบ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 อันนั้นแหละเออก็เออซับให้ด้วยมีเป้าวะอยากเห็นอีกว่ะใช่ไหมมีเป้าวะ โอ้โหเจอแล้ววัดเท่าเอออันนี้ก็เป็นคลิปเพื่อนคนนั้นนะทุกคนเออคนที่แบบถ่ายอยู่ไอ้ที่มันคิดมันอ่ะเออคนเดียวกันนั่นแหละอ่ะก็ชื่อคลิปว่ามุกมันก็เสียวดีแต่เสียทีไม่มีใครเย็ดเคทำไมมันชื่อแปลกๆวะ ไอ้เหี้ยติดเหลืองแน่ๆเลยชิบหายละก็เข้าไปดูกันเลยทุกคนนะเออมันจะมีอะไรทุกคนนะเออมันจะเป็นเหมือนปกคลิปอะไรเปล่าอะไรอย่างงี้อืมไปดูกันเลยมาดูกันเลย กล้ามเนื้อก็เหมือนความรัก
กล้ามเนื้อของความรักอะ ทำไมวะเพื่อน เพราะว่าถ้าไม่ดูแลมัน มันก็จะหายไป
เยเค
ติมเรียกว่าหวานเย็นแต่เธอเรียกว่าหวานใจ
โคตรเกลียดเลยเฮียก็คอนเทนต์ไอคลิปนี้นะครับทุกคนนะเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าแบบเอาแบบว่ามุกเสี่ยวหรือว่าคำคมต่างๆทุกคนนะมาใส่ในวิดีโออะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นช็อตๆๆๆแล้วก็มีไอ้นี่ขั้นทุกคนนะแบบเพื่อความตลกอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ช่วยกับเพื่อนอะไรอย่างงี้
อยากมีความรักเหรอ ลองจับอกซ้ายดูดิ
อืมจะผูกซ้าย
เพราะมันยังเต้นอยู่ แสดงว่ามึงยังมีโอกาสเว้ย
เหี้ยแค่ เหี้ยแค่ เหี้ยแค่คิดได้ไงวะไอ้สัตว์ Google มานี่หว่า
มาด้วยใจอ่ะ มาแล้วจากอ่ะ
เหยียดแก มาแล้วใจอ่ะฝากแล้วอะไรวะพูดที่อะไรวะมาแล้วใจอ่ะอย่าใส่หน้ากากแต่ถ้ามาแล้วจากอ่ะอย่าฝากหัวใจเอ้ย มุกเชี่ยอะไรวะมันเอามาจาก Google เนี่ยชัดเลยเฮียก็สรุปในคลิปวันนี้นะครับทุกคนนะก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าไม่ได้มีแค่นี้นะครับทุกคนนะอยากจะบอกว่ามีแบบว่าสิ่งที่แบบมหัศจรรย์ที่ทุกคนต้องอยากดูนะครับทุกคนนะเออถึงแม้ทุกคนจะไม่รู้ก็ตามตัวทุกคนก็ต้องดูนะเออนั่นแหละก็ในล่าสุดนะครับทุกคนนะบอกว่าผมเลยบอกว่าสร้างรายได้แล้วใช่ไหมอ่าแบบว่าพัน sub อะไรอย่างงี้แล้วทีเนี้ยถ้าทุกคนแบบว่าทำ YouTube ทุกคนน่าจะรู้ว่าการสร้างรายได้ทุกคนนะมันต้องได้รับ PIN นะครับทุกคนนะเออไอแผ่นเนี้ย เออไอแผ่นเนี้ยเออมันก็ต้องได้ PIN อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพื่อมากรอกรหัสแล้วเพื่อแบบมันจะได้เงินอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันจะได้ปลดล็อกเงินได้อะไรอย่างเงี้ยล่าสุดนะครับทุกคนนะเออก็ PIN ก็มาหาผมนะครับทุกคนนะเออ P I N อะไรแหละเออก็มันอยู่ในมือผมนะครับทุกคนนะเออเราต้องสองเดือนนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเอาให้ทุกคนดูนะครับทุกคนนะว่าทุกคนทำให้ผมเป็นวันนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอัญเชิญ PIN โอ้ยเชี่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 ยของสำคัญเชี่ย PIN นี่นะครับทุกคนเนี่ยคืออ่า PIN นะครับทุกคนนะเออทุกคนเห็นไปบอกว่ามันเป็น Google AdSense อะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะเออผมเพิ่งได้มาวันแรกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะแบบว่ามันเป็นเอกสารสำคัญนะครับทุกคนนะเพราะว่าการสร้างรายได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะเออก็ แค่นั้นแหละเออมันก็ดูแค่นั้นแหละเออ <laughs> ไม่มีอะไรจะบอกละก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับทุกคนนะแล้วก็ขอขอบคุณอ่ะเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนะครับอ่ะที่แบบมาช่วยว่าถ่ายคลิปอะไรด้วยอะไรอย่างงี้มาช่วยแบบ support คลิปอะไรอย่างงี้ให้แบบว่าผมมาถึงวันนี้ได้หรือว่าให้ให้ผมนะครับทุกคนนะว่าเออมันแบบมันมาถึงจุดนี้ได้อะไรอย่างงี้ก็ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ทุกคนนะก็แบบเออฝากกดติดตามด้วยอะไรอย่างงี้แล้วก็เออติดตามช่องเพื่อนผมได้นะครับทุกคนนะเออเนี่ยอืมเนี่ยก็ติดตามแบบให้มันถึงพัน sub อะไรอย่างงี้มันจะได้แบบว่ามันไปพร้อมผมอะไรอย่างเงี้ยแหละเออก็คลิปนี้นะครับทุกคนนะเออก็สร้างมาทำไมก็ไม่รู้นะเออ คลิปนี้สร้างมาทำไมไม่รู้ก็มาขอบคุณแฟนคลับแล้วกันนะคลิปนี้นะเออก็มันไม่อาจจะไม่ตลกเท่าไหร่อ่ะเออไม่เราต้องสมควรอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมพูดอะไรบอกว่าเออลามปามไปเกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่ผมดูอะไรอย่างงี้ก็ขอโทษด้วยนะทุกคนนะเออแบบว่าอาจจะพูดแบบตลกตลกอะไรอย่างงี้ก็อย่าไปถือนะทุกคนนะเออนั่นแหละเออเป็นการแสดงอะไรอย่างงี้และตอนสุดท้ายนะครับทุกคนนะเออก็เข้ายุค สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่ายุคโควิดอ่ะทุกคนนะเออเราลอกสามอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแลกันนะครับทุกคนนะดูแลสุขภาพกันนะครับห้ามออกจากบ้านไปไหนนะครับถ้าแบบไม่แบบหนักจริงนะครับทุกคนก็อย่าออกบ้านนะครับทุกคนอยู่ในบ้านกักตัวดีกว่านะมันจะได้แบบว่าไม่มีการระบาดเกิดขึ้นในวันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำให้เราว่าเราได้ไปเรียนปกติได้อะไรอย่างนั้นแหละเออก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกระทืบและกดแชร์และกดติดตามและกดกระดิ่ง แล้วเจอในคลิปต่อไป ถ้าทุกคนอยากรู้อะไรทุกคนนะก็ถามมาได้นะทุกคน ดี เอ็ม มา ไอ จี รักพวกมึงนะเว้ย อ๋อ